โอเคค่ะ อันนี้คือการเล่นอูโน่ที่แฟร์ที่สุดในโลกเลยนะคะ เอามาเล่นกัน ไอพี่มินไม่ได้เตรียมมาเลยนะ พี่มินจะลงลงไปเลยนะ แต่ว่าเราไม่แจก อันนี้เป็นแบบแฟร์ พี่มินไม่รู้ว่ามันจะแบบอันนั้นไหม มันขอหยิบก่อนนะ อันแรกก็จะเป็นบวกสองสีเหลืองนะคะ อันนี้เราไม่ต้องอันนั้นไปต่อ พี่คิดว่าอยากพี่อยากได้สีเหลือง เหลือง เหลือง ต่อ อันนี้เป็นเหลืองเลขหกนะคะ อันนี้เขียวเลขหกโห
หก
อันนี้
เลขเก้า
เก้าเลขขีสีเขียว เก้าสีน้ำเงิน
หก
หกสีน้ำเงิน
กลับผิดด้านหรือเปล่า
เอ้ยไม่เป็นไร
หก
อันนี้หก
สีเหลือง
สีเหลือง อันนี้หกเลขฟังก่อนนะทุกคนฟัง
เก้าสีเหลือง
ใช่ฟังกติกาก็คือทำให้สีเหมือนกันก็ได้หรือตัวเลขเหมือนกันก็ได้นะคะ โอเค
หยิบเลยสี
แล้วก็สีสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันได้เฉยอะ
กลับด้าน ศูนย์สีเหลือง
ศูนย์สีเหลือง ทำไมมันได้อย่างเงี้ยไม่
มัน
อันไม่ได้
เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะมันเหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะ
มันได้เตรียม
อันนี้พูดความจริง
สาม
อย่าพูดดัง เอาให้พี่หยิบสิ สีฟ้าน้ำเงินสามอีกแล้ว สาม เอาไม่หยิบ
หนึ่ง
หนึ่งสีเขียว
สีเขียวต้ามากดูในกล้องอ่ะ
เออสีอะไรหรอ
เออ
เออจ้าจริง
หนึ่ง
หนึ่งสีสีแดง สี สีแดง อะไรเลขอะไร
สอง
สองสีแดง หยุดสีแดงเฮ้ยมันก็สีแดงเหมือนกันนะ
อืมสีแดง หยุดสีน้ำเงิน
หยุดสีน้ำเงิน ต่อ
แปดสีน้ำเงิน
น้ำเงิน ย้อนกลับสีน้ำเงิน เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเริ่มมันนั่นน่ะ
สองสีน้ำเงิน
สองสีน้ำเงิน แล้วก็ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อมันลืม อันนี้มันอยู่อันสุดท้าย ลืมมันมันบอกออกมา
ลืม
อ๋อไม่ใช่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็คือ
อืม
เนี่ย
อยู่ตรง
ดูนี่ มันจะเป็นเลขนี้ มันจะเป็นเลขนี้ไง อ่ะ
มันเป็นอย่างนั้น
ดูนี่นะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวพี่มิน เดี๋ยวพี่มินสลับไพ่ก่อนแป๊บนึง
แฮเม แฮเมโบลา
โอเค สลับเรียบร้อย
โบ
ดูว่าสลับแล้วมันจะอันนั้นไหม
ลา โบลี
อันนี้สองสีน้ำเงินนะคะ อันนี้สองสีเขียวอ่ะหยิบ
อืม
อันนี้สองสีเขียวใช่ไหม อันนี้ฟ้าสีเขียว
ฮะไม่ใช่ฟ้า
เอ้ย แล้วก็หยุดสีเขียว
สีขาวจ้ามาก
แล้วก็ย้อนกลับสีเขียว แปดสีเขียวขนาดสลับนะนี่ โอ้ my
โอ้
โอ้ my
ไม่
goodness
กู
คืออันนี้มันคือแบบแฟร์มาก
แสนแม่
คืออันนี้พี่มินอยากบอกความ
เล่นยังไงก็เสมอ
ใช่ก็คือพี่มินอยากบอกทุกคนแบบบอกเลยนะก็คือไม่ได้เตรียมไม่ได้อันนั้นมาเลยพี่มินพูดจริงสาบานเลยสาบานเลยใช่ไหม
ใช่ พี่มิน
เออ
ตอนที่เพิ่งเล่นน่ะแอปก็หัวเราะดังมาก
ผายปอดไหม
ฮะ
ให้พี่ผายปอดเอง
อะไรนะ ปากมันเลยลูกปู
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงพ่อโยกล
พี่เขาพูด
เดี๋ยวพี่มีนจะลองสลับนะคะทุกคน พี่มีนจะลองสลับดู
นะ ถ้าหลับ เลย
จะสลับจริงอันนี้สลับจริง
เห็นเห็นข้างหน้าไหมคะ
เอาพี่มีนสลับก่อน
เห็นไหม
โอเค
ไม่เห็น โอ้ย สีวิแบ
มาเรามาดูว่าสลับมันจะได้ไหม อ่ะ
หนูหนูยังไม่ได้นั่งนะ หนูนอน
นี่นะคะประมาณนี้
พี่มินคิดว่าหนูนั่งไหม
ไม่ได้นั่ง
แล้วเพื่อนเพื่อนคิดว่านั่งไหม
ถ้าใครถ้าใครคิดว่านั่งกดหนึ่งใครคิดว่าไม่นั่งกดสองนะคะ
ตอบ
เดี๋ยวมาดูนะ หยุดสีเหลือง แปดสีเหลือง
สีเหลือง
หกสีเหลือง
สลับแล้วนะ
ใช่นี่สลับแล้วนะนี่
สลับจริงไม่ได้ล้อเล่น
หกสีเขียวเฮ้ยหกหกหกนะ เก้า
ผิดด้าน
เออเก้าสีเขียว
ผิดด้าน
เก้าเก้าเก้า
เก้า
เก้าสีน้ำเงิน อ่ะเดี๋ยวพี่มินเอาเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้หกสีน้ำเงิน
หกสีน้ำเงิน
นี่เก้าเก้าน้ำเงินหกน้ำเงินนะคะทุกคน
มันแบบแบบ
เดี๋ยว มันแบบมันเหมือนครั้งที่เราแต่ว่าพี่มินสลับจริงๆแล้วไม่มีเห็นกับตาเลยใช่ไหมทุกคนก็เห็นกับตาจริงๆ
พี่มิน เนาะพี่มินถ้าถ้าทำอันนี้เสร็จลองมาเล่นอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกไหม
อืม ได้ แล้วก็อันเมื่อกี้เป็นหกสีน้ำเงินอันนี้เป็นหกสี
เหลือ
เหลือง
ง
ก็ต่อไป เป็นเก้าสีเหลือง
สีเหลืองหมดเลย
ไม่ดูก่อน
สี
สีมันไม่บอกว่าสีเหลืองหมดเลยมันก็สีเหลืองหมดเลยสี่สีเหลืองศูนย์สีเหลืองอีกแล้ว สีเหลืองสีเหลือง
เออ
สามสีเหลือง สามสีน้ำเงินนะคะไอ้เป็นสามสามมันสามเหมือนกันมันสามเหมือนกันสามสีเขียว
เอา เอา เอาเอา
หนึ่งสีเขียว
หนึ่งสีเขียวเขียวจ้าเลยในกล้อง
<laughs> หนึ่งสีแดงมันกลับด้านไม่เป็นไรทุกคน
หนึ่ง สีแดง
พี่มินพูดอยู่สี่สีแดง
สี่
สองสีแดงทำไมมันสีแดงเมื่อกี้ก็สีเหลืองตอนนี้สีแดง
สอง
หยุดเล่นสีแดง
หยุดเลย อ๋อขอโทษนะ
หยุดเล่นสีน้ำเงินมันมันหยุดเล่นเหมือนกันทุกคนเห็นไหม
ขอโทษนะขอโทษนะ
<laughs> มีเมย์ขอโทษเอ่ย แล้วก็แปดสีน้ำเงิน
แต่ สีน้ำเงิน
ไว้
กลับด้าน
ย้อนกลับสี เอ้ยสลับกันสลับกันสีน้ำเงิน
หรือว่า หรือว่าจะเรียกว่าย้อนกลับ
สองสีน้ำเงิน
ก็ได้
สองสีเขียว
สอง
เขียวจ้า
สห้า
ห้าสีเขียว
หรือว่า หรือเกือบพูดว่าสาม
หยุดเล่นสีเขียวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจริง
หยุดเล่น จ้ามาก
จ้ามาก ใครเดี๋ยวไปนึงนะมีคน
อุ้ยจะ จ้าไหมเห็นไหม
มีปู่ด้วยปู่บอก แล้วก็ย้อนกลับสีเขียวทำไมมันเขียวมาเต็มอ่ะแปดเขียวค่ะ โอ้โห
ดูให้เพื่อนๆดูไล่ดูหน่อยนี่
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่มีนจะมาบอกว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่พี่มีนอยากบอกทุกคนมากเดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่มีนหาก่อน อ่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่มีนจะโชว์อะไรให้ดูก่อน อ่าแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะทุกคนมาดูก่อนนะคะว่าพี่มีนจะมาบอกว่า มีคนส่งอะไรมา ทุกคนถามพี่มินว่าเก้ากับหกดูยังไงนะคะก็คือเดี๋ยวพี่มินจะสอนค่ะก็คือทุกคนจะเห็นแผ่นอูโน่ใช่ไหมคะ เราลองให้ทุกคนจะเห็นเส้นใช่ไหมเราต้องเอาเส้นไว้ข้างล่างนะคะและทุกคนก็จะเห็นเลยว่าเส้นข้างล่างนี้เป็นหก เส้นข้างล่างอันนี้เป็นเก้า
ถ้าถ้าไม่มีขีดจะดูไม่ออกแต่คิดว่า
นี่
อันนี้เป็นหก อันนี้เป็นเก้า
เก้า ในเมื่อที่อันนี้เป็นหกอันนี้เป็นเก้า
เป็นเก้า
โอเคค่ะทุกคนเข้าใจหรือยังถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็
ตอน
มาเล่นกันต่อค่ะ
เอ่อตอนเด็กๆพี่มีจำไม่ได้เลย
ใช่ตอนพี่มีเด็กอะคือพี่มีไม่รู้เลย
แต่หนูจำได้ก่อนมือ
มาครั้งนี้เราจะเล่นแบบจริงจังเลยเราไม่เล่นแบบ อันนั้นแล้วไม่เล่นเอาขำแล้ว ไม่เล่นเอาขำแล้ว เรามาเล่นแบบจริงจังกันให้ดูเลยมา
ถอย
โอเคเดี๋ยวแจกคนละห้านะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้า
ไม่ต้องดูกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูกันเห็นกันไม่เป็นไรหรอก
ใช่ ไม่เป็นไรค่ะเราเราต้องห้ามเห็นกันค่ะ
เลยอุ้ย
โอเค เลขตรงกลางเป็นสี เขียวสองนะคะพี่มีนจะลงตัวนี้ค่ะ พี่มีนลงตัวไหน
ไม่ได้ลงตัวหนึ่ง
โอเค พี่ไม่มีพี่มีนก็ต้องหยิบนะคะ
หนูลง
พี่มีนได้ห้าค่ะห้าสีเขียว
หนูลงตัวตัวไหนดีนะฮะสีเขียวเหรอไม่มีเหรอ
เมเมบอกหยุดเล่น่สีเขียว
หยุดเล น
แต่ว่าเมเมไม่มีหยุดเล่น หรือไม่มีสีเขียวอ่ะเมเมมีหยุดเล่นนี่เมเมไหนโชว์ให้เพื่อนๆต้องโชว์ให้เพื่อนๆค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่มินอ่ะพี่มินก็ลงหยุดเล่นสีแดง
อืออือ
พี่มินเหลือแค่สามอ่ะเดี๋ยวพี่มินจะบอกกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าใครเหลือหนึ่งชิ้นก่อนคนนั้นชนะเลยค่ะ โอเค
หนู
เมเม
สี
สี สีแดง
สีแดง
เฮ้ยเมเมชนะ
สองสีแดงอูโน่แหละ
เฮ้ยชนะ เมเมเก่ง
จริงๆหนูลงอันนี้ว่าหนูจะลงสี่หรือว่าลงหนึ่งก็ได้นะ เอา ปืนจะดูตาดูตาดูตาโอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีคนส่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย Happy Birthday น้องไมค์
แอป ไม่ ขอให้
ไมค์ลืมเติมดอเด็กกะลันค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เรียนเรียน
ลืมตอนเด็กกันแล้วนะปู่คม
หนังสือเก่งๆ
ลืมตอนเด็กกันแล้วนะปู่คม
<laughs> โอเคเรามาต่อกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มินให้หนึ่งสอง
อย่าดูนะ
สามสี่ห้าโอเค
ดูได้ไหม พอหนูได้ใบขาดด้วย
พี่ไม่ให้ใบค่ะ พี่ได้ใบเบี้ยว อันนี้หยุดเล่นสี
แดง
พี่ขอลงก่อนนะคะ พี่มินจะ อ่าทุกคนดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นสีแดง พี่มินก็จะยงหยุดเล่นสีเขียว ทุกคนให้ห้าม
ระดับ
เมย์บอกว่าสลับ แต่ว่าพี่มินก็ก็น้อยเนาะ สลับ พี่มินก็ลงสลับนะคะทุกคนทำให้เราได้สลับกันอีกครั้ง พี่มีน อ่ะเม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 ลงค่ะ พี่มีนจับได้ตัวนี้ค่ะ อืมสี เลขสองอ่ะเมเมโชว์ให้เพื่อนๆนะคะ เลขสอง พี่มีนก็จะลงหยุดเล่นสีน้ำเงิน แล้วก็ลงเลขสองสีเขียวนะคะ เพราะว่านี่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าฮะนี่มันสีน้ำเงินมันคู่กับสีเหลืองได้ไง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเลขสองค่ะทุกคน ต่อค่ะ
ไม่มีหรอก
ถ้าเมเมลืมพูดคำว่าอูโน่นี่เมเมคือเมเมก็แพ้ไปเลยนะ พี่มีนจับ
ไม่มีค่ะ
ได้พี่มีนจับได้สีแดงเลขสองและตรงนี้ก็จะเป็นเลขสองสีเขียว พี่มีนก็ลงเลยค่ะ
หนูมีแล้ว
สี่ โอ้ยเมเมเหลือสองพี่เหลือสามโอ้ยหกไม่ได้อ่ะ
อุโน
เมเมชนะ พี่อยากสลับกับเมย์แล้ว
สอง สองรอบแล้ว
ไม่เป็นไร
เป็นเกงในไม่เป็นไรนะ
เราเราไม่ต้อง เราไม่เราไม่ต้องเราไม่ต้องนับเลยว่าว่าเราไม่ต้องนับว่าเราชนะกี่ครั้งเราเล่นแบบ อันนี้ให้อันนี้เป็นจุดกลางนะคะ จุดกลางก็จะเป็นเลขหกค่ะ
อันนี้ไม่มีใครลงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูให้เพื่อนๆดูได้ไหมตอนหนูลงจากนี้
ได้ค่ะดูได้ อ่ะแฮปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว happy birthday น้องมา
แป๊บนึงอะไรต่อแป๊บนึงนะ
อืมช่วยเติม
น้องเมย์ช่วยเติมให้หน่อยสิ
มันเติมไม่ได้ค่ะ อันนี้มันได้แต่พูดเสียงค่ะ
มันเติมไม่ได้มันได้แต่พูดเสียง
โอเค
ค่ะ
เรามาต่อค่ะ นี่เดี๋ยวพี่มินให้ทุกคนดู อ่ะเมย์ห้ามดูเมย์หันหลังเลยหันหลัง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 ถ้าพี่บอกให้ดูค่อยนั่นนะ ทุกคนดูนะ อันนี้ของพี่มิน อันนี้นะคะทุกคน
แม่ดูนี่ ดำมือ
เรียบร้อยต่อไปเมย์พี่มินปิดตา
อู้ เยอะมากสีเขียว
สี
ใบ สีแดงหนึ่งใบ โอเคพี่วิน
โอเค มา พี่มีนเป็นเลขหกใช่ไหม หกสีเหลืองไม่มีโอ้ไม่มีว่ะ
โอ้ย
หกเหรอ
ใช่หก
เออหก แล้วพี่มีนก็จะลงสองสีเขียวค่ะ
จะลงอยู่เล่นสีเขียวค่ะแล้วจะลง ห้าสีเขียว
พี่มีนจะลงย้อนกลับสีเขียว ปุ๊บ ได้สอง
หนูก็จะลงย้อนกลับอีก
คือ พี่มีนลงหยุดเล่นสีน้ำเงินแล้วพี่มีนก็จะเล่นเป็นเลขสองสีน้ำเงินพี่มีนก็อูโน่แล้วค่ะ
ดี
แล้วแล้วคือมันมันคู่กับอันนี้เลยอะทุกคนแล้วพี่มีนก็ลงอีกพี่ก็อูโน่แบบ
หนูก็มีสีแดง
เออ
หนูมีสีเขียว
เออเลย พี่อูโน่ก่อนเมย์ <laughs> แต่กิ้วที่เบเบ้สลับกับพี่แต่กิ้ว อ่าฮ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 ่า โอเคมันก็จะเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์
ขาอีกข้างนึงหายไปไหน
กด subscribe กดติดตามนะคะกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พี่มีนด้วยนะคะถ้าเกิดเสร็จแล้วก็บ๊ายบายด้วยนะ
ขาหนูหายไป ขาหนูหายไป